สำหรับคนที่เกิดวันที่ 26 นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่จะปกปักรักษาดูแลคุณ และคุณจะมีโชคลาภหรือไม่ ในเดือนกันยาถึงธันวาคม 67 ที่จะถึงนี้นะคะ มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดูแลคนวันที่ 26 กันก่อนค่ะ โอ้ องค์พระแม่ลักษมีนะ พระแม่ลักษมีถ้าคุณ อวยพรเขาเรียกอะไรขอพรต่อท่านนะคะ ท่านจะให้คุณเรื่องของการเงินการงานนะ แล้วก็ความรักนี่คุณขอได้เลยนะ เพราะว่าคุณมีโอกาสจะเจอความรักที่เขาไม่จริงใจอะถ้าขอจากพระแม่ท่านจะช่วยปัดเป่าคนที่มันไม่จริงใจออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ใครที่นับถือบูชาองค์พระยาครุฑท่านก็จะช่วยเหลือคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูว่าจะมีโชคลาภไหมนะ คนที่เกิดวันที่ 26 โชคลาภ หวยรวยเบอร์อาจจะยังไม่มาเนาะแต่จะเป็นเรื่องของการปรับดวงชะตาชีวิต ดวงชะตาชีวิตคุณน่ะเวลาที่มัน เหมือนกับจะตกต่ำอ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของสิ่งที่ดีๆขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของพรหมลิขิตอ่ะคุณ แต่คุณก็ต้องมีสติในการเลือกนะ มีสติปัญญาในการเลือกทำการบริหารจัดการชีวิตคุณด้วย แล้วถึงจะอยู่ในเส้นทางที่ประเสริฐเหล่านั้นได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับ ปาฏิหาริย์ในชีวิต เรื่องต่างๆจะเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ คนที่เกิดวันที่ 26 นี่บางทีใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอะไรที่คาดเดาไม่ได้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก็ขออวยพรขอให้มีความสุขเป็นที่รักของผู้อื่นเสมอนะคะ